สวัสดีครับจากเครื่องกรองน้ำโคราชนะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งน้ำประปาบาดาลผสมน้ำสระนะครับผมมาดูน้ำก่อนกรองนะฮะ นี่คือน้ำจากมิเตอร์นะครับ จะเป็นน้ำบาดาลผสมน้ำสระนะครับ มันจะออกมาสีเหลืองนะฮะ มันจะมีทั้งหินปูนและก็ คล้ายๆสนิมเหล็กหรือว่าฝุ่นตะกอนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังติดตั้งกันนะฮะ คือเรซินที่เราใช้นะครับ จะเป็นเกรดพรีเมียม แล้วก็เป็น food grade ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังติดตั้งกันนะฮะ นี่แหละครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ทางร้านก็จะมีของแถมคือถังน้ำเกลือ เกลือให้2กระสอบนะครับผม อันนี้เป็นชุดแพ็คคู่น้ำบาดาลหินปูนสนิมเหล็กนะครับ
คนเป็นใบตอง
นี่นะครับ
เปลี่ยนใส่เบิด
น้ำหลังจากติดตั้งเครื่องเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำกร่อนกรองนะครับ ออกจะเหลืองขุ่นตะกอน แล้วเรามา test หินปูนทีนะอันนี้เป็นหลังติดตั้งแพ็คคู่เสร็จนะครับ เดี๋ยวมา test อีกทีนะว่าจะมีหินปูนไหม แจ่มเลยสวยงาม